สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับ กับพวกเรา Tree Triple M นะครับสำหรับในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวสวนแคคตัส ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สวยๆนะครับ แคคตัส by เดียนะครับ ที่อำเภอเมือง บ้านกลาง จังหวัดพิษณุโลกครับ
มาถึงแล้วนะครับ แคคตัส by เดียนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
โดยสำหรับวันนี้เราก็ได้พบกับพี่เดี่ยวและน้องเดียตามที่เราได้นัดกันไว้นะครับ พี่เดี่ยว ยินดีต้อนรับพวกเราเป็นอย่างมาก ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่เดี่ยวและน้องเดียเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับ อันนี้นี่ก็คือโรงโรงเรือนของแคคตัส by เดียนะครับ อันนี้น้องเดียพาเข้ามาดูที่โรงเรือนแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เดี่ยวตามมานะครับกำลังทำงานอยู่นะครับ โรงเรือนก็ ในนี้จะเป็นแยกส่วนไหมครับ หรือว่ารวมๆกันเลย
เอ่อจะเป็นแยกส่วนค่ะจะเป็นโรงแบบโรงหนึ่งโรงสองโรงสามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโรงโรงหนึ่งนี่คือ
โรงหนึ่งจะเป็นโรงตรงกลางค่ะจะสร้างก่อนแล้วอันนี้จะเป็นโรงที่สอง
อ๋อ แยกประเภทไหมครับ แต่ละโรงหรือไง
ไม่ได้แยกค่ะก็คือเหมือนสร้างไว้แล้วก็เต็มเมื่อไหร่ก็สร้างเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นโรงตรงกลางค่ะก็จะใส่พวกยิมโนด่างกับพวกไม้แพงๆเอาไว้เยอะเพราะว่ามันเป็นโรงปิด
อ๋อ เป็นโรงปิด ตรงนี้คือเปิด
ใช่
โอเพนไว้พวก
ใช่ค่ะ
พวกนี้ก็ทั่วๆไป
ใช่
คือตรงนี้เนี่ยไม่ได้ ในโรงนี้ไม่ได้เก็บ คือจำหน่ายทุกต้นที่เห็น
ใช่ค่ะจะไม่ค่อยมีไม้เก็บ
จำหน่ายหมดไม่ได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่เก็บเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าลูกค้าจะซื้อ ตัวไหนก็บอกขายหมด
ใช่ค่ะสามารถสอบถามได้
ใช่ไหมครับ ครับผม แล้วก็อันนี้ก็ลองชมนะครับ ก็จะมี อันนี้เราเรียกมันว่าโรงหนึ่ง
เป็นโรงสองค่ะอันนี้
โรงสองนะครับ โรงสองนะครับ ก็จะมีอันนี้ เฟเลียเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็น ทัศเนีย
ใช่
ครับ แล้วก็มียิมโนบ้างนะครับ ไม่บ้างก็ยิมโนเยอะเหมือนกัน แล้วก็เป็น ไม้ทั่วไปนะครับ ไม้ทั่วไป
ช่วงนี้ไม้ จะเป็นแบบนี้ที่บ้านก็เป็นแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อคือมันจะเป็นเขาเรียกว่าดิฟอะค่ะ
มันดิบแดด
ใช่
ใช่ครับ คือเนื่องจากว่าแดดแรงช่วงนี้
แต่มันคล้ายๆเหมือนจะแห้งจะตายเลย
ใช่ มันก็คือเหมือนมันมันก็มาจากที่มันโดนแดดเยอะอะค่ะ
ครับ
สีผิวมันก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีม่วงอมเข้ม
ครับ ยิ่งยิ่งถ้าตัวไหนมีเชื้อม่วงอยู่แล้ว อย่างพวกนี้ยิมม่วงมันก็ยิ่งม่วงไปกันใหญ่เลย
อย่างนี้เขาจะฟื้นไหมคะ
ๆใช่ เอาอย่างนี้ไม่ฟื้นละค่ะ
ครับกับ
เออเพราะ
อย่างนี้
ดาว
ที่บ้านอย่างเงี้ย
ก็เหี่ยวแล้ว
หนูเอาไป
ใช่
แล้วก็มาเห็นอย่างนี้เอ๊ะนึกว่าเก็บเอาไว้ <laughs> ก็เลยถามว่าฟื้นไหม
อ๋อ
ครับ ครับ คราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะรายละเอียดกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องเดียพาไปดูที่โรงหนึ่งกับโรงสามก่อน แล้วเดี๋ยวขออนุญาตค่อยดูละเอียดละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ อยู่จังหวัดพิษณุโลก
บ้านกลับ
บ้านอะไรนะ
บ้านกลับ
บ้านกราดนะครับ อ่า ลืม ลืมป้ายเลย
ใช่
นี่นะครับ โอเค นี่คือโรงปิด
ใช่ค่ะจะเป็นโรงแรกที่ทำ
นะครับไม่โรงปิด โรงแรกที่ทำนะครับ พร้อมกับป้ายนะครับ โรงปิด ครับ อันนี้ต้องเปิดพัดลมให้เขาด้วย
เพิ่งรดน้ำไปเมื่อ
ระบายอากาศให้
อ๋อเพิ่ง
เช้า
เขา
รดน้ำ อ๋อ ครับผม ก็เปิดให้
โรงเรือนนี่ทำเอง
ค่ะก็ทำเองค่ะก็เป็น
โอ้
ครับ
ออกแบบแล้วก็ให้ช่างมาติดตั้งให้แล้วก็ไปดูวัสดุไปดู
อ๋อ ออกแบบเอง ครับ
ใช่แต่
นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นไม้ด่างนะครับ เป็นยิมโนด่างนะครับ ในโรงนี้ ถัดไปก็เป็นฟอร์มกอ มีกระบองผู้เฒ่า มีแมมฮาเนียนานะครับ
เวลารดน้ำรดยังไง
ใช้
อ๋อแล้วอย่างนี้ก็คือไหลลงอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะตรงกลางก็จะมีช่องน้ำก็จะเปิดพัดลมมาเพราะว่าเราใช้
ครับ
เราใช้พัดลมนะคะ
อ๋อก็เลยต้องให้
บางทีน้ำเกาะมันจะเป็นคราบแห้ง
ก็เลยต้องเอาพัดลม
ใช่
อืม
ใช่
ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นที่ไว้พอร์ตนะครับ
เลี้ยงมากี่ปีแล้วอะคะ
ประมาณหกปีค่ะประมาณห้า
อืม ช่วงนี้ถามน้องเดียครับ มีความรู้สึกยังไงกับราคาแคคตัสในตลาดช่วงนี้บ้าง <laughs> รู้สึกเจ็บจี๊ดๆไหมครับ รู้สึก
ค่ะก็
โดน
เข้าเข้าไปดูบ้างแล้วก็แบบ
ครับ เหมือน อ่า เหมือนมีการทำให้ราคาในตลาดเสียโดย เอ่อ พ่อค้าคนกลางประมาณนั้น
ประมาณนั้นค่ะ
ใช่ครับ ทำให้ผู้ผลิตก็ลำบากนิดนึงช่วงนี้
ลำบาก
เพราะผู้ เพราะพ่อค้าคนกลางเนี่ยเปลี่ยนไม้ที่จะเล่นได้ แต่ผู้ผลิตเปลี่ยนไม่ได้ง่ายๆ
ใช่ ผู้ผลิตเปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้ ผู้ผลิตยังต้องใช้โรงเรือนที่ถูกออกแบบมาเพื่อตรงนี้โดยเฉพาะ ช่วยด้วย หนามเกี่ยวเสื้อ หลุดยัง
เอา จะไปทำท่าไหน
หันหันหลังเดินหมุน ขยับไม่ได้เดี๋ยวเขาร่วง จำ ขยับไม่ได้
โอเคได้ละไปแล้วนะ
แต่ หมุนนิด
ในใน
มันยื่นออกมา
ครับ
พิษณุโลกนี่ฟาร์มเยอะไหมคะ
เยอะนะคะแต่ว่าคือปกติหนูก็ไม่ค่อยได้ไปแบบในฟาร์มอื่นเท่าไหร่เพราะว่าคือด้วยบรรยากาศในแบบสวนแคคตัสอะค่ะมันก็จะร้อนแดดแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งพักหลังมานี้ก็คือไม่ค่อยได้ออกจากบ้านด้วย
ครับ ครับ
ใช่โควิด
อ๋อใช่ ช่วงนี้
ใช่สถานการณ์
ครับ
แต่ว่าที่รู้จักหลักๆเลยก็จะมีสวนเอ่อลุงกะลันนะคะ
อ๋อ ลุงจรัญครับ
ใช่ อันนี้ก็คือไปกับไปหาแบบไปสวนเขาตั้งแต่แบบเริ่มเลี้ยงเริ่มปลูกแคคตัสแรกๆเลย
อืม
แต่ยังไม่มีการออกงานที่ไหนยังไงไป
ของพวกครับ
ค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นลูกค้า
ตามแฟร์
walk in เข้ามาที่สวน
อ๋อไม่ขายออนไลน์ด้วยไหมครับ
ไม่เลยค่ะก็คือ
ไม่ได้ขายออนไลน์เลยเป็น walk in อย่างเดียวเลย
ใช่จะมีแค่เพจเอาไว้เอ่อโฆษณาเฉย
อ๋อ ครับ ก็คือสนุกกับการเลี้ยงแล้วก็ได้ลูกค้าที่ walk in เข้ามาเป็นของแถม
ๆใช่ค่ะถือว่าเป็นเอ่อผลพลอยได้
ถ้าเกิดเข้ามาดูจากเพจ ครับ ผู้ผลิตส่วนใหญ่นะครับของแคคตัสก็เริ่มจากความชอบแล้วก็ อะไรอ่ะมีความสุขกับการทำไม้
ใช่
ครับ
ค่ะ
กับการขยายพันธุ์แล้วหยุดไม่ได้ครับ หยุดไม่เป็นทุกคน
ปลูกไปปลูกเรื่อย
<laughs> รู้สึกเป็นทุกคนพอขยายพันธุ์แล้วหยุดไม่ได้ครับ
ฮามาโตะเลี้ยงไม่เคยได้ตุ่มอย่างนี้เลยอ่ะ
ๆอันนี้
พอพอผสมปุ๊บอ่ะมันจะออกเขียวเข้มแล้วแดงอย่างเงี้ยเสร็จแล้วมันก็จะเหี่ยวลงไปมันเป็นเพราะอะไรไม่แน่ใจ
ไม่ติดฝัก
ไม่ติด อืม แต่อันนี้คือก็ผสมเกสรเองด้วยแล้วแบบบางทีคือสวนเป็นแบบกลางทุ่งอะค่ะมันก็จะมีแมลงพวกตัวเล็กตัวน้อยมาตอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เอามาช่วยมาช่วยครับ ครับ ส่วนส่วนสวนของที่บ้านก็ จะมีกระกระรอกกับหนู
โอ้โห
มาช่วยกิน
ใช่ใช่เพราะว่า
หนักเลยกระรอกกับหนู
<laughs> ครับ ถึงขั้นต้องใช้หนังสติ๊กเฝ้าสวนกันเลยทีเดียว
แฟเหลี่ยวแหว่งเลย
โอ้กัดเลยเหรอคะ
กัดเลย
กัดหัวแหว่งหมดครับ
ใช่แต่ว่ายังไม่ตายนะตอนเนี้ยพอตัดแหว่งปุ๊บเราก็ปล่อยไว้หน่อมันก็จะขึ้น
อ๋อ
ก็เลยเป็นแบบนั้นไปเลยแหว่ง
แต่เป็นเป็นแฟเรียฟิโอดิสกา ตัวที่ แหว่ง มันชอบไม่รู้มันเป็นอะไรชอบกินไอ้ต้นนั้น ต้นอื่นไม่ค่อยกินครับ
ใช่ คือ เวลาลูกค้ามาที่สวนนะคะส่วนใหญ่ก็จะแบบบอกว่าแบบมีปัญหาเรื่องหนูกระรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากัดบางทีก็มีหอยทากบ้าง
ครับ ครับ ครับ
หอยทากนี่หนักเลย
อ๋อหอยทากเรารอดไป
มากัด
เราเคยเห็นแต่ว่าเราอยู่ก่อสร้าง
เราอยู่บนดาดฟ้าสวนเราอยู่บนดาดฟ้าก็เลยรอดไปแต่ว่ากระรอกกับหนูมาตามสายไฟมาตามขึ้นมาจาก
อ๋อใช่
ครับ
แต่ในส่วนใหญ่คือจะเจอพวกมดแล้วก็แมลงพวกเพลี้ยพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องคอยฉีดยาใส่สตาร์เกิลจีกันไว้
อ๋อ ครับ อืม
ดำๆนี่คือเป็นดอกแต่ว่า
มันเป็น เป็นดอกแล้วมันฝ่อใช่
แห้งดำอ๋อ
ครับอันนี้คือโรงหนึ่งนะครับดูอันนี้ไม้กอใหญ่ๆขนนกขาว
หกปีใหญ่มาก อันนี้เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลยไหมคะเนี่ย
นี่ลูก
ค่ะก็สะสมมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ขยายพันธุ์เริ่มเพาะเมล็ดเองเริ่ม
ครับ
ต้นนี้มีดอกไหมคะ
มีนะคะ
อ๋อนั่นไงเธอ
แต่ว่าอันนั้นคือยังเล็กอยู่
อ๋อ เขาเรียกต้นอะไรนะครับเรียกชื่อกันไม่ค่อยถูก เห็น
เออเป็น
เรียกกันขนเม่นขนเม่นกันอย่างเดียว
อันเนี้ยคือตอนที่ซื้อมาค่ะอันนี้อันนี้เป็นต้นน่าจะเป็นชุดแรกๆเลยที่เคยซื้อ
ครับ ครับ ครับ
เป็นแมมหนามแก้วเขาเรียกว่าแมมหนามแก้ว
แมมหนามแก้วนะครับ
ใช่ แต่ก็เห็นเขาก็เรียกกันขนเม่น
ใช่ครับ ก็เลยเรียกตามเขาขนเม่นโดยไม่รู้จริงๆว่าเรียกอะไรกัน แล้วก็แต่ดอกสวยนะ อยากมีดอกมั่งอย่างแต่รู้สึกว่าดูจากไซส์ต้นแล้วน่าจะมีห้าปีขึ้นแน่เลยกว่าจะได้ดอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ของพี่เป็นแบบเนี้ยจนจนแบบมันขึ้นหนามเต็มไปหมดพี่ก็เลยตัดเพราะว่ามันยาวแล้วนี่เริ่มขึ้นเป็นหน่อขึ้นมา
ตัดทิ้งแล้ว ครับ ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคริสนะครับ คริสนี่ทำเองได้เป็นไม้ที่ทำเองหรือว่าเป็นไม้ที่ซื้อมามาเลี้ยงไว้ครับ
เอ่อคริสที่ทำที่สวนนะคะก็จะมีที่ทำเองด้วยแล้วก็มีจากที่ซื้อของเขามาด้วย
ครับ อืม อืม ทำคริสได้เก่งครับ นี่ขออนุญาต
ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น
ได้ครับ ต้นนี้สวยจังเลย อันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้เป็นเอ่อไอคามิเน่ค่ะ
คามินี่หนามทองเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ เป็นบุดดา
บุดด้าครับผม โอเค บุดด้าครับ อันนี้ก็เป็นช้างนะครับ กลุ่มของช้าง ของน้องเดียเขาก็จะจัดไว้เป็นกลุ่มๆนะครับ มีคลื่นสมอง มีช้างนะครับ แล้วก็เป็นยิมมอนนะครับ หน้าตาคล้ายๆกัน เหมือน เหมือนแบ่งตามหน้าตามากกว่าถ้าที่ดู <laughs> ใช่โอโอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกทีนึง ขออนุญาตไปที่
ไปที่โรง
โรงสามนะครับ โรงสามนี่น่าจะเป็นโรงใหม่สุด
ใช่ค่ะเป็นโรงล่าสุดค่ะส่วนใหญ่ก็จะไปเก็บพวกไม้ต้นเล็กๆแบบว่าเพิ่งแยกออกมาจากพอร์ต
ครับ ครับ แอบคิดว่านี่กำลังจะขึ้นอีกโรงหรืออะไรสักอย่าง
อ๋ออันนี้คือเขาจะเอา
จัดสวน ตู้ อ๋อ นี่คือฐานรากตู้คอนเทนเนอร์ที่ว่าครับ
ใช่
ทำฐานรากไว้ก่อน
แต่จะเอามาวางสามตู้
ครับ ทำเป็นร้านเหรอครับ
เออยังไม่ยังไม่ได้คุยกันชัดเจนว่าจะทำอะไรแต่ว่า
อ๋อ
ก็จะเอามาทำเป็นตู้คอนเทนเนอร์ไว้ก่อน
อ๋อ ตู้เปล่าไว้ก่อน ครับ ในนี้ก็จะเป็นไม้ที่รองรองลงมานะครับ เป็นไม้ลูก
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นไม้ที่เราเพาะเมล็ดเองแล้วก็แยกออกมาจาก
ครับ
pot
อ๋อ นี่เป็นไม้ที่เหมือนกับเอามาขุนนะครับ พูดว่าจากพอร์ตแล้วเรียกขุน
ใช่ค่ะคือจะเอามาขุน
ทำทำขนาด อ่า เราเรียกอย่างนี้แล้วกัน
ใช่
เอามาทำขนาดในนี้นะครับ
ก็ยังมีบางอันที่ยังอยู่ใน
ครับ
pot บ้าง
ครับ
ยังไม่ได้แยกออกมา
ครับผม ตรง ตรงนี้นี่ต้นอะไรนะครับที่ไม่มี
อันนี้เขาจะเรียกพญาไร้ใบอ่ะ
อ๋อ เข้าใจถูกแล้วแต่ไม่กล้าพูดกลัวผิด <laughs> เดี๋ยวแต่ว่า
มันจะเป็นพวกเดียวกับเอ่อพวกยูโฟเบีย
เป็นยูครับ เป็นยูโฟเบียนะครับ ส่วนใหญ่จะหลายคนจะเลี้ยงรวมๆกันได้นะครับ ยูโฟเบียกับแคคตัส ลักษณะนิสัยคล้ายๆกันนะครับ
ใช่คล้ายๆกัน
ยูโฟเบียก็ต้องระวังอันตรายเรื่องยางนิดนึง
ยางเยอะมาก
ใช่ครับ แล้วก็ยางมันมีไซยาไนด์ผสมอยู่นะครับ สำหรับใครที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็เดี๋ยวทางผมจะปักหมุด ใน เอ่อ เป็นแผนที่เป็นลิงก์นะครับ ของ Google Map ไว้ให้ ถ้าผ่านมาแวะมาไหว้พระ พระพุทธ เอ่อ พระพุทธชินราชนะครับ จังหวัดพิษณุโลก เส้นทางนี้เป็นเส้นทางระหว่างจังหวัดพิษณุโลก มุ่งสู่พิจิตรหรือว่าสุโขทัยนะครับ เป็นทางหลักแล้วก็เลี้ยวเข้ามาประมาณ สี่ กิโลจากถนนใหญ่นะครับ ก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ อืม อันนี้ดิฟเหรอครับ
อันนี้ดิฟค่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราจะทำไม้ดิฟเยอะมาก
แต่ดิฟสวย <laughs> อืม แต่ดิฟสวยแต่ว่าก็ต้องบอกคนซื้อชัดเจนเนาะ
ใช่ก็ต้องบอกเขาให้ชัดเจนว่าอันนี้มันเป็นไม้ดิฟ
กับ คือกลับ กลับไปแล้วมันอาจจะบางคนไม่รู้นะครับ
ค่ะ
กลับไปแปลงร่างก็ จะดูไม่ดีกันภายหลังนะครับ อันนี้ดิฟหมดเลยเหมือนกับดิฟทั้งชุดเลยครับ
ค่ะ
โทษนะฮะ อันนี้
อันนี้ขาดน้ำค่ะ
เราจะเติมน้ำให้เขานี่น่าจะรอดไหมครับตัวนี้
เดี๋ยวรอดค่ะก็รดน้ำไปตอนเช้าเดี๋ยว
อ๋อ
พอเรารดน้ำไปเรื่อยก็คือจะกลับมาเต่งเหมือนเดิม
อืม ครับ ดินแล้วก็ ส่วนผสมในดินนี่ทำเองไหมครับของที่นี่
ค่ะจะผสมเองค่ะ
ผสมเอง ผสมเองโดยซื้อวัตถุดิบมาหรือว่ามีสถานที่หมักปุ๋ยเองทำอะไรเอง
อาจะซื้อเป็นเอ่อวัตถุดิบมาค่ะ
อ
คล้ายๆทำอาหารมันืเป็น
ม
ingredient แล้วก็เอามาใส่เอามาใส่เอามาใส่แล้วก็ผสมแต่ว่าพวกเอ่ออัตราส่วนแล้วก็ตวงเองกะเอาเอง
อ๋อครับ ครับ อ่า ครับเป็นสูตรของทางสวนเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช้ raw mat จากที่อื่นนะครับ อืม ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นไม้ที่มีปัญหากับผมมากเลย พวก ไม้อวบน้ำ
อันนี้เป็นอะโลค่ะเป็นเป็นไม้อบน้ำเอ่อ
ครับ
เอาใจยาก
เป็นไม้อบน้ำพันธุ์เดียวที่ที่นี่เลี้ยงรอด
อ๋อผมก็เลี้ยง
ใช่
ไอ้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะฮะ เรียกชื่อย่อยเขา
อะโล
ผม
ค่ะ
ผมอะเลี้ยง อ่า รอดอยู่ตัวเดียวคือเปเป้ อโลเวล่าเปเป้
อ่าเป็น
แต่ไอตัวเนี้ยเคยเอามาเลี้ยงเหมือนกันตัวนี้นะ แล้วก็ตายทุกต้น แต่ผมจำชื่อพันธุ์เขาไม่ได้
อันนี้คือถ้าเอาไปไว้ตรงแบบแดดเยอะๆอะค่ะจะเป็นสีชมพูหมดเลยแต่ว่าอันนี้เอากลับเข้ามาเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งฝนตก
ครับ ครับ อืม ผมนี่ไม่ ไม่ว่าจะไว้แดด ไว้ไม่แดด เน่าไม่รู้เพราะอะไร แต่แคคตัสไม่เป็นไร
แคคตัสก็ทนทุกสถานการณ์
ครับ ครับ แต่ก็ต้องรู้หลักนิดนึง บางคน
ค่ะ
บางคนสำหรับลูกค้าที่มือใหม่ๆเอาไปก็ ต้องเริ่มจากที่มันเลี้ยงง่ายๆก่อนนะครับ แนะนำว่าเลี้ยงง่ายๆแล้วก็ไปหัด แล้วค่อยๆ up skill ตัวเองขึ้นมานะครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกค้าเข้ามาค่ะก็จะแนะนำพวกยิมโน กับ
ครับ
ถ้าเขาอยากได้ดอกสีสันที่มันแบบสดใสสวยๆหน่อยก็จะแนะนำเป็นแอตโตไป
ครับ ครับ อืม
ก็จะเป็นสองพันนี้หลัก
แอสโตของที่นี่คือดอกปนกัน
ๆจะมีสีเหลืองกับสีชมพูค่ะแล้วก็จะมีเอ่อสีชมพูอ่อนๆบ้างแล้วก็จะเป็น
อ๋อ อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเหลือง
อืม แอสโตที่นี่ที่ทำไว้ก็จะเป็น เอสซีเลียส นูดัมธรรมดาครับ
เป็นใช่ค่ะ
อย่างมีทำซูเปอร์
จะอยู่ตรงกลาง
มีออซูเปอร์จะอยู่ตรงกลางครับ อ๋อไม่ได้ทำ แอล บี ไม่ได้ อันนี้ ผมลืมมันเหมือนมันเหมือนยิมเอ่อ บูชีไอใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ครับ ซึ่งมันจะไม่ค่อยเป็นหัวนะครับ มันกลายเป็นเหมือนไม้ลำ
<laughs> จะกลายเป็นทรงอย่างนี้ไปแล้ว
ครับ แล้วก็หน่อเยอะใช่ เป็นเหมือนกันครับที่บ้าน
อ๋อแต่มันสวยนะคะหนามมันแปลกดี
ครับ ใช่ครับ มันเหมือน มันดูไม่ออกว่าเป็นยิมโน พอมาในทรงนี้แหละครับผม
ยิมโนส่วนใหญ่คือคนก็จะติดภาพแบบเป็นต้น
เตี้ยใช่
เป็นกลมๆครับ
กลม
ตอนนี้ทรงสูง
ว่าเห็นเรนโบว์เยอะเชียวใช้วิธีการขยายพันธุ์แบบไหนล่ะครับ เพราะดอกเขาเหมือนจะให้ยาก
ๆเพราะเมล็ดค่ะ
โอ้
ใช่ก็คือเราเราเราจะเราจะซื้อเมล็ดมาแล้วก็มาเพาะเองแล้วก็ถ้าถ้าจะทำเองค่ะก็จะตัดตัดแล้วก็เอาหน่อแล้วก็เด็ดหน่อมาทำต่อ
อ๋อ อ๋อ ไม่เคยได้ดอกไหมครับเรนโบว์
อ๋อไม่เคยเลยค่ะ
พยายามหารูปดอกของเรนโบว์ดูในอินเทอร์เน็ตหาไม่เจอ
หาไม่เจอเหมือนกัน
ครับ อยากรู้ว่าดอกเป็นยังไงแล้วก็ทำยังไง แต่ส่วนใหญ่ถ้าเมล็ดนี่จะมาจากเป็นเมล็ดนอกนะฮะใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือเหมือนเลี้ยงให้สีมันสวยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับอืมเรนโบว์นี่
แล้วก็ค่อยตัดเอา
ครับเยอะเชียว ใช้ตัดแล้วให้แตกหน่อเอาใช่ไหมครับครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เด็ดมาชำต่อ
ครับผมอืม แล้วก็อันนี้เป็นคาปุต เมดูซ่า
จะเป็นตรงที่ชำไว้เอง
ครับ อันนี้กราฟไว้เอง กราฟกับอะไรนะครับ ตัวนี้
อันนี้จะกราฟกับเอ่อเมโลค่ะ
กราฟกับเมโล เขาอยู่ได้กับเมโลเท่านั้นใช่ไหมฮะ
จริงๆกับยิมโนก็ได้นะคะแต่ว่าเขาก็จะแบบนิยมใช้เมโลมากกว่า
อืม อืม แล้วก็ที่เห็นมี มีน้ำกระดาษนะครับ อยู่ต้นหนึ่ง ขนนกเหลืองช่วงนี้กำลังออกดอกนะครับ สวยงาม เป็นเหมือนกับที่บ้านเลย
แต่น้องเขา มันจะหลายสีสีเขาเข้มเข้ม
เธอเอาเอา
ของเราจะเป็นสีอ่อน
เอาดอกเข้มๆไปบ้าง เอาไปผสมไว้ทำบ้าง อันนี้เราก็ดูที่ยิมมอนนะครับ
ต้นเล็กนั่นคืออีกราคาหนึ่ง
ตอนนี้เดี๋ยวเอ่อจะเอาไม้ค้ำไปให้นะคะเพราะว่า
เออไม้ค้ำให้พี่หน่อย
ครับ
อ้อนแอนมาก
มีพอมีกล่องรองเท้าสักกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กล่องให้ค่ะ
ครับ ครับก็ ซื้อติดไม้ติดมือ กลับไปนะครับ ก็ โอ้แต่ต้นนี้สวยแอบเห็นทางเข้าม้า นะครับ อันนี้ไม่ได้ทำไว้ใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นของเพื่อนคุณแม่ค่ะเขามาฝากขาย
อ๋อ ก็มาชมแล้วก็พอดีเดี๋ยวต้องไปนอน จะเที่ยวเขาค้อกันอยู่
อ๋อจะเลยไปเขาค้อ
ครับ
อ๋อ
ครับ ก็ยังไม่กล้าเอา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมาเที่ยวก็ดีแล้วแต่ตรง
ที่สุ่มเสี่ยง ครับ
ตรงที่ว่างนั้นเดี๋ยวผมจะเอาตู้คอนเทนเนอร์
ครับผม
มานั่งเดี๋ยวค่อยวันหลังมีโอกาสค่อย
อ๋อ
ใช่ถ้ามีผ่านมาแล้วก็
คิดว่าจะเป็นทำเป็นอะไรเหรอครับ ตู้คอนเทนเนอร์เป็น โชว์รูม หรือว่าเป็นห้อง
จริงๆจริงๆผมเน้นให้คนที่มาดูแคคตัสได้นั่งพักมากกว่า
อ๋อ อาจจะเป็นมุมกาแฟ Coffee Break
ก็นิดหน่อยฮะไม่ได้ไม่ได้เน้นว่าต้องต้องขายกาแฟอะไรเงี้ย
นิดหน่อยครับ ครับ ครับ
อาจจะมีน้ำดื่มให้แล้วก็
อืม
อาจจะมีกาแฟบ้าง
ครับ
เน้นว่าได้มานั่ง
ครับ
เผื่อเผื่อมา สี่ห้าคน อยากดูกระบองเพชรแค่สองคน
อ๋อครับ
อย่างเงี้ยฮะอีกสามคนจะได้ไม่ต้องไปรอในรถ
ครับ อ๋อ เหมือนอย่างงี้เลย <chuckles> เหมือนลูกสาวนอนหลับรออยู่ในรถ อยู่กับแม่
อะไรประมาณ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นห้องรับแขกอะไรไม่ได้ว่าจะทำเป็นร้านค้าไม่
ครับ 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 ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวกัน
เราเริ่มต้นจาก จากสะสมมากกว่าไม่ได้แบบ
ครับ
ค้าขายอะไรเพราะผมก็ไม่มีหน้าร้านที่ไหน
ครับ ครับ อาครับ
แต่ลูกสาวก็ชอบ
ครับ อันนี้ครับ จะให้เห็นว่าส่วนใหญ่ คนที่ผลิตแคคตัสจริง ๆ ก็เริ่มจากเลี้ยงแล้วชอบ
ใช่ใช่
เลี้ยงแล้วมีความสุขสนุกตอนทำ อยู่บ้านทั้งวันก็
ใช่ครับ
ทำไม้ทั้งวัน
ใช่แล้วมันมันมีดอกมีอะไรก็เลยก็เลยชอบกัน
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยชอบกันทั้งบ้านเลย
ครับ
ไม่เคยทำก็ต้องไปฝึกทำแล้ว
<laughs> ครับ นี่ผมคนเริ่ม
เผลอแป๊บเดียวหกเจ็ดปีเข้าไปแล้ว
ครับ ผมก็คนเริ่มปลูก แต่ผลสุดท้ายไปตกอยู่กับแฟนแล้ว เพราะผมทำงานประจำ
ใช่ไหมฮะ
ครับ แฟนอยู่บ้านก็ต้องฝึกตัวเองไป
ครับแต่ก็อย่างว่าไม้มันไม้มันก็มีกระแสไม้
ผม ครับ ครับ
บางคนก็บอกว่าแคคตัสมัน drop drop
อืมห
แต่ผมก็ก็ทำเพราะว่าเราสะสมเรารัก
อาใช่ ๆ ใช่ครับ
ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ใช่ ผมก็มองว่าอย่างงั้นครับ คือ การขายได้เป็นผลพลอยได้
ขาย ใช่
ครับ
ขายได้ก็ได้ซื้อพวกเนี้ย
ครับ
ซื้อหิน
อ๋อใช่
ซื้อกระถางอะไรเงี้ย
ครับ ซื้ออุปกรณ์ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับพี่เดช แล้วก็สวัสดีครับน้องเดีย สำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดี อย่าลืมติดตามพวกเราและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการไปเที่ยวสวนแคคตัสbyเดียร์ สามารถดู location ได้จากคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับ